เอายัง
ทุกคนวันเนี้ย
เอายัง
แนนจะไปหัดขับรถคือขับรถแบบอันใหม่อ่ะไม่เป็น เพราะว่าคันของแนนอ่ะ มันก็คือมีกุญแจใช่ป่ะแล้วมันก็เสียบเข้าไปแล้วก็แบบเนี้ย ก็ขับมันก็ไม่มีอะไรไงแต่อันเนี้ยมันไม่เข้าใจว่ามันขับยังไงวันนี้จะเปลี่ยนป้ายขาวเดี๋ยวจะขอลองขับแบบเป็นป้าย <laughs> อย่าว่านะใครที่มองว่ามันเป็นเรื่องง่ายอ่ะคือสำหรับแนนอะแม่งโคตรยากเลยไปไปดูกันว่าขับยังไง
เปิดแล้วน่ะ
ถ่ายไปเลยเดี๋ยวค่อยไปขับเปิดยังไงก่อน
เปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้วลูกกุญแจไว้ใต้เปิดได้
อ่ะขึ้นหลังขึ้นหลังไปลูก
คือ เดี๋ยวนะขึ้นมา
ขึ้นหลังขึ้นหลัง
มันอบมาก
สตาร์ทได้ไงก่อน
เหยียบเบรก
แม่จ๋าก็กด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 นี้ไหมนะ
นะแนนน่ะเป็นคนถอดรองเท้านะต้อง ทุกคนต้องเอารองเท้าไว้อีกฝั่งนะ ถ้าใครที่ขับรถถอดรองเท้า เพราะว่ามันอันตรายรองเท้าอ่ะ
นี่ไหมนะลงไป
ต้องทำไงก่อน
กดกด
เหยียบเบรกก่อน
เหยียบเบรกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแนนต้องปรับปรับเก้าอี้ซึ่งเก้าอี้มัน มันต้องยังไงวะ
เหยียบเบรกก่อนอ่ะ
เหยียบเบรกก่อนเหยียบเบรกก่อน
แล้วก็กด
กดสตาร์ท
อันนี้วางเลย
อันนี้วางเลยเหรอ
วางไหนก็ได้อ่ะวาง
วางไหนก็ได้เอาวางทางไหนก็ได้
วางตรงไหนแล้วก็กดกดตรงนั้น
อ่ากด
กดตรงนั้นกด
อย่างนี้
อ่ากดเลย
ตรงนั้น
อ่า แล้วปล่อยเบรกได้ยัง
วางได้แล้ว
อ่ะโอเคงั้นปรับก่อน ปรับไงวะ เดี๋ยวนะ ปรับเก้าอี้เข้ามายังไงนะ อ๋อ อ๋อ อย่างนี้เหรอ อ๋อ มันเลื่อนเอง
มันเลื่อนเองค่ะ
คือรถแน่น่ะมันต้องปรับแล้วก็แบบใช้ความตัวโยกไง เดี๋ยวนะแต่ต้องเข้าไปเยอะ เด็กๆไปคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่จะพาไปทัวร์รอบหมู่บ้าน
หนูยังไม่มั่นคงของแม่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ต้องคาดเข็มขัดเลยทุกคน ว่า
อย่าได้ค่ะเข็มขัดด้วยอย่าได้แขนหัก
อ่ะ
แล้วแขนหัก
คาดเข็มขัดครบหรือยังคะทุกคน
แม่อย่ายังค่ะอย่าได้ยังไม่อย่าได้ยังไม่ขาด
อ่ะ โอเค
อย่าได้ยังไม่ขาดเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่
งั้นไม่เป็นไรลูก
แม่ลองดูก่อนว่า อันนี้เบรกคันเร่งคันเร่งอยู่ขวาอ๋อเหมือนอันนั้นแหละ นะ เบรกอันนี้ใช่ปะ
อืม
ไปพวงมาลัยแล้วก็
อย่าได้ค่ะเข็มขัดอย่าได้
มีตรงไหนที่มันแบบ
อย่าได้อย่าได้ไม่ต้องถ่ายแล้ว
อ่าไม่ต้องนี้ โอเค แล้วก็
เอาปรับกระจกก่อน
เดี๋ยวนะเออปรับกระจกปรับกระจกไงก่อน
กระจกข้าง
ไอหมุนเหรอ
หมุนหมุนทางไหนก็คือปรับทางนั้น หมุนแล้วก็แล้วก็โยก
หมุนแล้วก็โยกเหรอ
หมุนแล้วก็โยก
โยกไงวะ
ก็เนี่ย
อ๋ออ่ะได้ได้แล้วโอเค เห็นแล้วเห็นแล้ว ต้องปรับเยอะอ่ะแล้วก็ซ้ายใช่ป่ะแล้วนั่นก็โยก
อืม
เข้ามาอุ้ย
อย่าได้คาดเข็มขัดด้วย
มันยังไงวะ เดี๋ยวนะคะ มันยังไงคะ
ไม่คาดเข็มขัด
อายาดาคาดเข็มขัดด้วยนะคะ โอเค
อย่าดูโทรศัพท์ดิ
เธอนี่ฉันเหยียบเบรกอยู่ ต้องไงต่อนะ
อืม
ไม่แล้วเกียร์มันไม่เหมือนฮอนด้าของแนนอะ
ตรงนี้
เอาเหยียบเบรก
เหยียบเบรกก่อน
เหยียบเบรกปลด
นิรภัยสุด
ปลดเกียร์
ปลดเบรกมือยังไง
ปรับลง กดกดลง
ขวัญเห็นปุ่มอยู่ปะเห็นปุ่มปะขวัญถ่ายปุ่มด้วยปลดเบรกมือยังไงก่อน
เหยียบเบรก
เหยียบเบรกเหยียบเบรก
เหยียบเบรกแล้วก็กด
กดกดเหรอ
กดลง กดลง เออ
กดลงแล้วไฟมันจะดับใช่ไหมอันนี้คือกดแล้ว
อ่าไฟดับ
เหยียบเบรกอยู่
อ่าเอาปล่อยเบรก เอาเหยียบเบรกก่อนก็ได้เหยียบเบรกแล้วแล้วก็ปรับเกียร์
ปรับยังไงอะ
กดกดไปทางลงล่างไง
ๆไอ้หยา ขับรถคนละ
ดูหน้าจอ
กดบีบ บีบนี่เหรอ
อ่า
ไม่ แล้วมันยังไงหมายถึงไปเกียร์ดียังไง
ยาราทำอันนี้ด้วยยาราทำอันนี้ด้วยเขายังไม่
ดึงมาดึงมา
เข้าเหรอ
อ่า
นี่เกียร์ R
มันต้องขัดดีๆเรา
ดึงลงอีกลงอีกลงอีก
ได้แล้ว
เกียร์ N เกียร์ D
วันนี้ลงมือ
อ๋อ นี่ไง
อืม
นี่มา
แล้วก็ไปเลยนะ
อ่าอับ
นั่งดีๆ
ปล่อยคันเร่งไงทีเนี้ยเอ้ยปล่อยเบรก
ของรองเท้า
ไปแล้วนะเด็กๆ
อ่า
ว่า
พร้อมไหมคะเด็กๆขวัญไปถ่ายเด็กๆหน่อยสิ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมไหมคะเด็กๆ
ไม่พร้อมค่ะ
ไม่พร้อม
ยาดาเอาขาลงดีๆเอาขาลงดีๆหายไปไหน
พร้อมหรือยังคะ อะโอเคได้แล้วนะคะอะทุกคนพร้อมนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นั่งดีๆยาดาเอาขาลง
แม่มีอันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาขาลงยาดา
ดมยาเหลืองมัน
ขาลงก่อนแล้วตอนนี้
ก่อนขับรถต้องดมยาเหลืองก่อน
เราจะเป็นอย่างนี้แล้วนะยาดาเอาดีๆยาดา
ใต้จมูกก็คือพกไว้ตลอดทุกคนยาเหลืองอะ
ยาดาก็เอาดีๆเที่ยวดีๆแล้ว
อะ แล้วก็
เรายังไม่ให้เขา
ไว้แม่ยานางสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอเคเกดีแล้วก็ปล่อยทุกคนไปแล้วนะคะ ไปข้างขวาหรือข้างซ้ายเดียว
ทางซ้ายก็ได้อ่ะ
เปิดไฟเดียวยังไง เหมือนฮอนด้าปะ
เหมือนทุกอย่างเลย
โอเค ไปซ้ายนะ ไม่ถนัดเลยอะ มันดูใหญ่ๆอะ มันดูแบบ
หมุนสุดหมุนสุด
หมุนสุด ขับช้าไปไหมกลัว
ถ้าช้าไปเดี๋ยวแม่ขับไม่ได้นะ
มันมันไม่ถนัดเนาะแต่มันสูงสูงกว่า สูงกว่ารถรถเก่งเยอะเลยอะ มันเห็นเห็นไปแบบเห็นไปไกลเห็นไปแบบเห็นข้างหน้า เออ มันก็ได้วิสัยทัศน์แบบอีกแบบหนึ่งนะคือทุกคนมันก็ต้องหัดขับไว้ไงเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องใช้คันไหนคันนี้คันนั้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบเราฉุกเฉินฉุกเฉินใช่ปะแล้วเราแบบขับไม่เป็นก็ไม่ได้
เดี๋ยวไปกลับรถรถตรงนี้แหละกลับรถตรง
ขับรถตรงไหนดีอะ
ตรงนี้แหละที่ที่ตรงเนี้ย
มันมันกลับไม่ได้ปะ
กลับได้ก็เดี๋ยวค่อยถอยเอา เนี่ยกลับตรงนี้เลย
ข้างหน้าไม่ได้หรอ ตรงนู้นไม่ได้หรอ
เดี๋ยวจะเป็นทางเข้าทางออกตรงนี้แหละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะงั้นก็ต้องกลับ
ได้ว่ะ
เบี่ยงซ้ายแล้วก็เบี่ยงเบี่ยงขวา
โอ๊ยขอโทษเด็กๆ
ใช่
อ่ะถอย
ถอยยังไงก่อน
พ่อ พ่อมาดูก่อน
เหยียบเบรกแล้วก็ ไปฉุกเฉินตรงนี้ปะอ๋อ มันก็จะมีจอตรงนู้นใช่ปะก็
มาเรื่องเนี่ย
เดี๋ยวนะนางต้องดึงเข้าใช่ไหมโอเค เออ มันก็ได้นะ ได้อยู่
แม่
เออเนี่ยรู้สึกหาอะไรลูก
ถ้าอยากทำจริงๆต้องทำที่ถนนจริงเลย
ถนนจริงไม่เอาอะ คือแม่ไม่ถนัดอันนี้คือแม่ขับไว้ให้มันแบบขับขับเป็นว่าปุ่มไหนอะไรยังไงไงลูก คือแต่ว่าขับจริงๆก็คือแม่แม่จะให้พอคือปกติแล้วค่ะแนนจะขับรถแค่ช่วงเวลาที่แนนไปทำงานเท่านั้นรถเก่งของแนน เวลาไปไหนก็คือ สามีก็คือจะเป็นคนขับตลอดแล้วเราก็จะเป็นคนแบบดูลูกในการทำนู่นนี่นั่น ได้อยู่นะทุกคน ให้กี่คะแนนเธอ
ถามเด็กดิเด็กให้กี่คะแนนลูก
เต็มสิบให้กี่คะแนนคะ
แปดแปด
เพราะอะไรลูก
แม่ค่ะแม่ยังเบรกไม่ค่อยเป็น
เบรกไม่เป็นในความหมายคือยังไงคะ อธิบายหน่อย
มันแบบเบรกเบรกแรงเกินไปไม่ต้องเบรกช้าๆไม่ต้องเบรกแต่ไกลๆค่อยๆไปเรื่อย
อ๋อ ค่ะ อืม ขวัญให้กี่คะแนนคะ
ให้หก
อุ้ยเพราะอะไรอ่ะ
ให้หกก็ยังเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นไง
อ๋อ แล้วมันขาดอะไรไปสี่คะแนนอ่ะ
เอาก็ก็ยังไม่คล่องไง
มันต้องคล่องด้วยเหรอ
ระวังลูกลาหน้านะแม่
ก็หกเมื่อกี้ก็ก็ยังทุกอย่างยังลืมหมดเลยอะเกียร์อะไรก็ทางนี้มันเหมือน
ไม่ใช่ มัน มัน มันไม่เหมือนฮอนด้าดี
ไม่เหมือนกับว่าเกียร์ตำแหน่งเกียร์ก็ทุกทุกคันเหมือนกันหมด
เอาเหรอ มันก็แบบมันไม่ถนัดอ่ะ รู้สึกเหมือนมันมันหน่วงหน่วงกว่า
ก็บอกแล้วนี่ไงก็คือเหมือนคันคันใหม่ไง
เออ รู้สึกเหมือนเหมือนหน่วงกว่านะ คือเหมือนว่ารถเก่งที่ขับอ่ะ มันจะปื๊ด
อย่าพุ่งใช่ไหม
เออ มันจะพุ่ง อันนี้คือมันเหมือนมีความหนักความหน่วงกว่า แต่พวงมาลัยไม่หนักนะแนนชอบอ่ะ คือเหมือนแบบไอ้คันเก่าซิตี้คันเก่าของเธออ่ะ คือแบบว่าพวงมาลัยหนักอ่ะแนนไม่ถนัด อันนี้เราต้องจอดก่อนปะรถเขาจะมาปะรถเขาจะมาเนี่ยเอารถเขาไปไหนอ่ะ
อ่ะไปเลยไปเลยถ้างั้นอ่ะไปเลย
อ๋อเขาเปลี่ยนที่จอด
ระวังนะอย่าระวังชนรถเขา
เออจริงๆไม่แต่โอเคอยู่นะ
ระวังระวังชนรถเขา
เดี๋ยวนะลูกนะเด็กเขาเล่นสเก็ตบอร์ด
ไหนต้องระวังชนรถ
อืม
รถรถเด็กรถชนรถผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เดี๋ยวไปวนตรงนู้นเลยเนาะ
อืม
แล้วก็กลับ ก็จะพอแล้ววันนี้เท่านี้ถือว่าสำเร็จ
ตรงนี้ต้องระวังเด็กหน่อย
เดี๋ยวให้ถึงก่อน เมื่อกี้ก่อนออกมาพ่อบอกว่าขับดีๆนะช่วงนี้ยิ่งเป็นยังไงอยู่ เด็กๆแบบแขนหักอะไร <laughs> ก็เลยแบบกลัวเลยอ่ะพอพ่อทักเลยต้องไหว้เลยอ่ะแบบกลัวพ่อบอกไม่ให้ระมัดระวัง เพราะว่าขับคันใหม่มันก็ต้องระวัง คือมันก็เหมือนเป็นการแบบ เราไม่ชินอะอะไรที่ไม่ชินมันก็ต้องฝึก จะเลี้ยวได้ไหมก่อน
ก็เลี้ยวไปแล้วค่อยถอย
แล้วรถรถเบนซ์อีกฉันจะจะไปซิลเบนซ์ไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลี้ยวสุดเลย หมุนสุดหมุนสุด
เลี้ยวสุดหมุนสุด ไม่ได้เนาะ
อ่า พอ
ต้องถอย
ไม่ต้องกดดิกดทำไมล่ะ อ๋อ
กลัวกลัวอะไรทั้งๆที่เราก็ขับรถเป็นนะ
เอารถไปไปขับรถตรงจุดแถวนี้ต้องระวังเด็กหน่อยตรงนี้แหละเด็กเยอะ
ใช่ ระวัง
กำลังวิ่งเล่นอยู่เลย
กำลังวิ่งเล่นใช่ เด็กกำลังวิ่งเล่นช่วงนี้
ไม่ไม่ใช่เด็กกำลังวิ่งเล่นอู้ชวนปืน
ไม่ได้ เดี๋ยวนะมีสามสาวกำลังวิ่งเล่นอยู่แป๊บนึง
เด็กยังวิ่งมากลางถนนเลย
เดี๋ยวจะถึงบ้านแล้ว โอ้โอ้โอ้เด็กๆ ระวังนะคะเด็ก
อะเด็กตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นค่ะ
ทำไมอะ
ตื่นเต้นเพราะเพราะจะโดนเด็กไหม
โอ้ยลูกชายเล่นสเก็ตบอร์ด
เซิร์ฟ
ไอ้นี้กระจกหลังมันปรับไงนะตัวเอง อ๋อ มันไม่ปรับไฟฟ้าปะ
บับมืออะ
โอเค ได้แหละ เด็กๆ ได้ไหมกลัวไหม
กลัวอยู่
กลัวหน่อย ยาดากลัวไหมลูก
ตื่นเต้นมันมันมันจะสั่นถ้าขับมันเบรกหยุดเบรกหยุดเบรกหยุด
แม่ไม่ได้เหยียบเบรกนะ แต่ว่าแม่ขับช้าขับแค่ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
ถ้าเข็มขัดได้ไหม
ไม่ได้ คาดไว้ก่อนลูก ปลอดภัยไว้ก่อน ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดลูก โดยเฉพาะแม่ขับ หรือทุกคนขับก็ต้องคาด เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากทุกคน คนขับจักรยาน ออกกำลังกาย เดี๋ยวเราไว้หน้าบ้านเลยเนาะ
อืม
ได้เดี๋ยวขวัญต้องปรับเก้าอี้ปรับอะไรใหม่หมดเลยนะ
ไม่เป็นไร
โอเค ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพจ้าทุกคน เดี๋ยวนะจ้าคันนี้ไม่รู้ดูริมยังไงอะกลัวยางไปโดนจัง
ไม่เป็นไร
ตรงนี้ก่อนนะ
เขาปรับเอง
โอเค
เข็มขัดเหรอ
ได้ไหมห่างไปไหม
อืม ไม่เป็นไร
ไม่ห่างไปเนาะโอเคได้ละ
เข็มขัดได้ยังเอาเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พีอย่างนี้เนาะ แล้วก็เบรกมือทำไงนะตัวเอง
ดึงดึงขึ้น
ดึงขึ้นแค่นี้เหรอ
อ่า
ปล่อยเบรกเลยนะ
อืม
โอเค
เอายัง
พีแล้วเนาะ
อืม
โอเคทุกคน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คือสำเร็จจ้า เด็กๆให้กี่คะแนนรวมแล้ว สรุปยังให้กี่คะแนน
เก้าจุดห้า
อุ้ย9.5เต็มสิบ
หนู
ให้เท่าไหร่คะยายได้เท่าไหร่ลูก
เก้าครึ่ง
โอเคเท่ากันแหละ
อืม
9ครึ่งกับ9.5ค่ะขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันนะคะ คลิปนี้ยังไงกันก็คือขับได้ค่ะ mission ผ่านค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
อ่า